สวัสดีครับ อ่า นะฮะ วันนี้นะครับผมก็จะพามาดูนะครับ เจ้า Colocasia mojito นะฮะ ชื่อของเขานะครับ mojito นะฮะ ไอ้ต้นนี้เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้เป็นวันที่ที่ผมเขียนขึ้นมาทีหลังนะ ผมได้มาประมาณกลางเดือนตุลาคมนะของปีหกสามนะครับ ตอนที่ได้มาเนี่ยในลำต้นของเขา ลำต้นเดิมที่ผ่านผ่านการแยกแยกหน่อออกมาเนี่ยต้นนี้นะฮะค่อนข้างค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะครับ แต่นี่ปรากฏว่าการ หนองเขาเนี่ยรากรากไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ความเสียหายจากการขนส่งเนี่ยค่อนค่อนข้างจะยับเยินพอสมควรนะครับ ได้มาในช่วงแรกๆก็ ใบใบใหม่หลอดใหม่ที่ออกมาเนี่ยก็ปรากฏว่าเสียหายนะครับ แล้วก็ทีนี้นะฮะก็ มาปลูกนะครับมาปลูกดูแต่ตอนนั้นเนี่ยก็ พยายามทำให้วัสดุปลูกอะไรต่างๆเขาไม่ไม่แฉะมากนะครับเพื่อว่า มันจะได้ไม่ไม่เกี่ยวข้องกับเชื้อรานะครับ ตอนนี้เนี่ยจนถึงวันนี้วันที่หนึ่งธันวาคมนะฮะเป็นเวลาทั้งหมด อยู่ ยังไม่ถึงสองเดือนนะเนาะครับผม เนี่ยนะครับมันเหมือนกับตอนนั้นผม มันถอดร่างออกมาแล้วนะครับตอนนี้แต่ตอนที่ผมได้หน่อมาใหม่มันเหมือนจะหน่อใหญ่ก็จริงนะครับแต่ว่าลักษณะหน่อเขาไม่ไม่สมบูรณ์นะมันก็เลยให้ให้เขาเนี่ยมีลักษณะของการชะงัก การเจริญเติบโตไปค่อนข้างยาวนานพอสมควรประกอบกับที่ที่ผมอยู่ในเนอร์เซอรี่ของผมเนี่ยผมอยู่ในในเขต จังหวัดทางภาคเหนือเนาะอ่าค่อนอากาศตอนนี้ค่อนข้างเย็น ผมเข้าใจว่าพืชกลุ่มนี้เนี่ยเป็นพืชที่ เป็นพืชในเขตเขตร้อนนะครับ อืมนะฮะ พอมาเจออากาศหนาวแล้วก็อาจจะมีการชะงัก ก็เป็นได้นะเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เข้ามาได้นะครับว่ามันเป็นพืชเขตหนาวหรือพืชเขตร้อนนะครับนะ นี่นะฮะให้ดูนะครับณตอนนี้เนาะ ใบก็ประมาณ ห้าเซนหรือเปล่า <laughs> ห้าหกเซนนะครับ ถ่ายไว้เป็นหลักฐานก่อนนะครับแล้วผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่า หลังจากนี้เนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าที่มันจะโตให้มันสวยสมบูรณ์นะครับ ครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมครับขอบคุณครับ